รถเชิญพระบรมสมเด็จพระพันปีหลวงคันเดียวกับในหลวงร.9 เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ขบวนรถอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถึงพระบรมมหาราชวังแล้ว มีข้อมูลเปิดเผยว่ารถที่ใช้ในการเชิญพระบรมศพในวันนี้คือรถตู้สีโฟล์คสวาเกน เป็นที่รู้จักในชื่อเจมส์บอนด์ หมายเลขทะเบียน 1 ตเต่า 0929 ซึ่งเป็นรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยใช้ในราชกรณียกิจต่างๆ และเป็นรถคันเดียวกับที่อัญเชิญพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2559 1 ตเต่า 0929 ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ